สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวค่ะ วันนี้นะคะนุ่นมีขนมตัวหนึ่งค่ะ เป็นขนมที่เอาใจคนที่ไม่มีเตาอบ แล้วก็ไม่ต้องมีเตาแก๊สก็ได้ค่ะ เพียงแค่มีไมโครเวฟอย่างเดียวก็ทำได้แล้ว แล้วก็เป็นเมนูที่ทานได้ทุกเพศทุกวัย ทำได้ทุกๆคนค่ะ ชื่อเมนูว่า สตรอเบอรี่ไวท์ช็อกค่ะ เป็นสตรอเบอรี่อบแห้งนะคะ ผสมกับไวท์ช็อกทำง่ายมากๆเลยค่ะ เราไปดูดีกว่าค่ะว่าทำอย่างไร ดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของสตรอเบอรี่ไวท์ช็อกนะคะ ก็จะมีสตรอเบอรี่อบแห้งค่ะ แล้วก็ไวท์ช็อกโกแลตแค่นี้เอง สำหรับอัตราส่วนนะคะ เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ food travel dot t v เราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มทำสตรอเบอรี่ไวท์ช็อกกันเลยนะคะ เราจะเป็นเมนูอันนี้เป็นเมนูที่ง่ายมาก เราจะไม่ใช้เตาอบ เราใช้แต่ไมโครเวฟค่ะ ใครที่ไม่มีเตาแก๊สก็ไมโครเวฟเลย หรือใครไม่มีไมโครเวฟแต่มีเตาไฟฟ้าก็ใช้วิธี double boil ค่ะ ก็คืออ่างน้ำร้อนนะ อันนี้เดี๋ยวนุ่นจะเอาเข้าไมโครเวฟนะคะ หลักการเอาช็อกโกแลตเข้าไมโครเวฟไม่ใช่ว่า สิบ นาที ไม่ใช่ว่า ห้า นาทีทีเดียวรวดนะคะ เข้าไป สามสิบ วินาทีเอาออกมาคน เข้าไป สามสิบ วินาทีเอาออกมาคน จนกว่าเขาจะละลายหมด อย่าเอาเข้าไปเลย หนึ่ง นาทียาวๆ เพราะว่าเขาจะไหม้นะคะ สามสิบ วิเอาออกมาคน สามสิบ วิเอาออกมาคน หรือใครไม่มั่นใจ ยี่สิบ วิก็ได้ค่ะ เอาออกมาคนนะคะ ต้องคอยดูนะ เดี๋ยวนุ่นเอาเข้าไมโครเวฟก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวพอเขาละลายเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ช็อกโกแลตเราก็ละลายแล้วนะคะ นุ่นใส่ไป สามสิบ วิ สองครั้ง แล้วก็ สิบ วิครั้งหนึ่ง แล้วก็ ห้า วินะคะ ก็เอาออกมาคนเรื่อยๆนะ คือถ้าไม่มั่นใจก็ทีละ ห้า วิก็ได้ค่ะ ต่อไป เป็นวิธีที่ง่ายมาก เอาสตรอเบอรี่อบแห้งค่ะ อันนี้หั่นครึ่งนะคะ หั่นครึ่งหน่อยนะ โรยไปเลย ถาด ลืมบอก ถาดนะคะ รองฟอยล์นะ การติด เราจะได้เอาออกมาง่ายๆ โรยไปเลยค่ะ ตามชอบ ใครชอบมากชอบน้อย ได้เลย ให้เขากระจายกระจายตัวหน่อย หลังจากนั้น โรยลงไปเลยค่ะถามว่าจำเป็นเขาจะต้องเท่ากันทุกทุกจุดไหม ไม่นะคะ มันแล้วแต่เราเลย พอเสร็จแล้วเราเกลี่ยเลยค่ะ หรือใครจะเอียงเอาก็ได้นะคะ เติมให้เขาเต็มเต็มช่อง ตรงไหนที่ไม่มีสตรอเบอรี่แล้วก็ดันๆไปหน่อย โอเค เดี๋ยวนุ่นนะคะจะเอาไปแช่เย็นนะคะ ให้เขาเซตตัว แล้วก็แข็งตัวอีกรอบหนึ่ง ประมาณถ้าช่องฟิตก็ สิบ นาทีค่ะ ช่องธรรมดาก็ ยี่สิบ นาทีกว่าๆหรือจนกว่าเขาจะแข็งนะคะ เดี๋ยวแข็งแล้วเราเอาออกมาตัดกันค่ะ ตอนนี้ช็อกโกแลตของเราก็เซตตัวแข็งเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอาออกมาจากถาดเลยค่ะ ยกมาทั้งฟอยล์เลย วับ อันนี้เก็บไป แล้วก็แกะออกมาเลยค่ะ ถ้าเราห่อฟอยล์อย่างเงี้ยค่ะ มันจะแกะง่าย แต่ถ้าเราไม่ห่อเนี่ย แงะกันไปเรื่องเป็นราวเลย เราจะแกะตรงนี้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยตัดนะ วับ ต้อง อันนี้ต้องรีบหน่อยนะ เพราะว่ามือเราร้อนนะ เพราะถ้าหยิบนานๆมันจะแบบเว้ย จะหักแล้ว วับ เฮ้ เรียบร้อย หั่นตามสไตล์เลยค่ะ ใครอยากหั่นยังไงก็แล้วแต่ ขอเป็นสามเหลี่ยมแล้วกันหั่นฟรีสไตล์เลยค่ะ ใครอยากได้ไซส์ไหน ตามสะดวกเลย ใครจะเปลี่ยนผลไม้จากสตรอเบอรี่เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ เป็นลูกพรุน เป็น ลูกฟิก หรือว่าจะเป็น เชอร์รี่อะไรเงี้ยก็ได้ค่ะ เพียงแต่ว่าขอให้เขาอบแห้ง เพราะว่าช็อกโกแลตเขาจะ แยกชั้นกับน้ำนะคะ โอเค ขอ เก็บ ขอวางไว้บนถาดเหมือนเดิม มาจัดจานกันดีกว่า แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ใครจะวางยังไง แบบไหน เอาเลย บ้านเราอากาศร้อนเนาะ ดูสิละลายแล้วอะ ต้องรีบ ต้องรีบแล้ว นี่ก็ได้ โอเค อืม เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะ สำหรับ สตรอเบอรี่ไวท์ช็อกค่ะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ แค่มีไมโครเวฟอย่างเดียวเนาะ ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าทำแล้วอย่าลืมเอามาให้ดูกันบ้างนะคะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ แล้วก็ส่วนผสมวิธีทำ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดนะคะ เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี ค่ะ วันนี้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ